จะเล่าให้ฟังเรื่องตระกูล Medici และการอุปถัมภ์ศิลปะ ย้อนกลับไปในยุค Renaissance ณ เมือง Florence ประเทศอิตาลี ชื่อของตระกูล Medici ดังก้องกังวานไปทั่วทุกสารทิศ ไม่ใช่เพราะอำนาจทางทหารหรือสายเลือดกษัตริย์ แต่เป็นเพราะความมั่งคั่งที่มาจากการธนาคารและการค้าผ้าขนสัตว์ บวกกับวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการสนับสนุนศิลปะวิทยาการอย่างไม่เคยมีมาก่อน ต้นกำเนิดของตระกูลนี้อาจไม่ได้หรูหรา แต่ความเฉลียวฉลาดของโจวานนี่ ดิบิชี เด Medici ทำให้เขาสร้างธนาคาร Medici ให้เติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญของเหล่าขุนนาง และแม้แต่พระสันตะปาปา ความมั่งคั่งนี้เองที่ปูทางให้ลูกหลานของเขาก้าวขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองอย่างลับๆ และแนบเนียน โคซิโม เด Medici ผู้เป็นหลานได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งชาติอย่างไม่เป็นทางการ เขาใช้เงินทองอย่างชาญฉลาดในการสร้างความนิยมแก่ประชาชน สนับสนุนศิลปิน นักคิด และนักวิทยาศาสตร์มากมาย Florence ในยุคของเขาจึงกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้และความงาม ตระกูล Medici ไม่ได้แค่ร่ำรวย แต่พวกเขาสร้างความเจริญให้บ้านเมืองอย่างแท้จริง ลอเรนโซ เด Medici หรือลอเรนโซ เด แมกนิฟิเซนต์คือผู้ที่ทำให้ชื่อเสียงของตระกูล Medici เปล่งประกายสูงสุด เขาเป็นกวี นักการทูต และผู้อุปถัมภ์ศิลปะตัวยง Michelangelo Leonardo da Vinci โบทิชิลี ต่างก็ได้รับการสนับสนุนจากเขา ลอเรนโซทำให้ Florence กลายเป็นสวรรค์บนดินอย่างแท้จริง แต่ความรุ่งเรืองนี้ก็มาพร้อมกับภัยคุกคาม การลอบสังหารที่เกือบจะฆ่าชีวิตวอเรนโซและน้องชายจูเลียโน แสดงให้เห็นว่าอำนาจและความมั่งคั่ง ย่อมมาพร้อมกับศัตรู ถึงแม้ตระกูล Medici จะเคยถูกขับไล่ออกจาก Florence แต่พวกเขาก็กลับมาผงาดอีกครั้ง แถมยังก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดอย่างที่ใครก็คาดไม่ถึง ลูกหลานของ Medici ได้ขึ้นเป็นพระสันตะปาปาถึง 2 องค์ คือลีโอที่ 9 และเคลเมนที่ 7 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลอันมหาศาลของตระกูลนี้ในยุโรป ตระกูล Medici ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้มีอำนาจ แต่พวกเขาเป็นผู้สร้าง ผู้พลิกโฉมก้าประวัติศาสตร์ พวกเขาทำให้โลกได้เห็นคุณค่าของศิลปะ วิทยาศาสตร์ และมนุษยนิยม การสนับสนุนของพวกเขาทำให้ยุค Renaissance เบ่งบาน และส่งผลกระทบต่อโลกมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของตระกูล Medici จึงเป็นมากกว่าเรื่องราวของความมั่งคั่งและอำนาจ แต่เป็นเรื่องราวของวิสัยทัศน์ ความเฉลียวฉลาดและความรักในศิลปะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวของตระกูล Medici และอิทธิพลของพวกเขาที่มีต่อศิลปะโลก หากชอบเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจะเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ